ลูกพี่ มื้อนี้มีหยังมาอัปเดต
วันนี้อัปเดตนะครับสำหรับรถคันนี้นี่ก็คือ ไม่วัดจุหวงครับผมพี่น้องนะครับ ก็คือ ชุดกล่องโมบายสูตรใหม่อีกแล้วพี่น้อง กล่องโมบายขยับอีกแล้วครับ แล้วก็สูตรตู้พื้นครับผม ขยับอีกแล้วครับ ลูกเบส ลูกง่ายๆครับผม ลูกโตๆเบสลึกๆนุ่มๆ เบสยอดตับคือเราครับผม ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ กลับมาเบิ้งครับผมตู้นะครับ กล่องโมบายเอกลักษณ์นะครับ ผลงานของทีมงานโสเจ๊งซาวด์หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับนะครับ นกฮูกครับผมหนึ่งเดียวในประเทศไทย ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนเรานะครับ นี่เลยไปเปิดไซนะครับรู้เลยว่าเอกลักษณ์ของทีมงานโสเจ๊งซาวด์ นะครับเบื้องด้านหลังครับผม ด้านหลังนะครับ ตอนนี้เรามีไฟตรงตูดแล้วนะครับ ไฟตรงตูดนะครับผมเห็นไหมครับ ไฟเหลี่ยมๆสมๆครับมาเบิ่งระยะไกลกัน นะครับดูระยะไกลนะครับเห็นเลย นะครับ สกรีนพร้อมครับสกรีนบอกด้วยไอ้เงาเงาเหลี่ยมๆนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ใหม่เราพี่น้องนะครับ ชุดด้านใน นะครับ ดูรูปทรงแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดูรูปทรงแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นี่เหมือนกันทั้งหมดครับนะครับ แต่ นะครับจะมีแตกต่างกันนะครับหลบเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ดูนะครับเหลี่ยมตู้พื้นนะครับนี่มันจะไม่เป็นเหลี่ยมมาแบบนี้นะครับ แบบเดิมนะครับ ดูแบบเดิมนะครับ ตู้แบบเดิมจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็แบบใหม่ เราเป็นหลบเหลี่ยมก็คือเวลาลูกค้าขึ้นลงจะได้ง่ายกว่า ตู้จะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เอกลักษณ์ก็เหมือนเดิมครับสเต็ปเหมือนเดิม แต่ห้องปิด ของตู้นี่ก็คือขยับทั้งหมดครับ ขยับมาทั้งหมดเพื่อเป็นเอกลักษณ์ในการฟังแล้วก็นะครับสไตล์ลูกเบสนุ่มหนักแน่นนะครับ ขึ้นมากว่าเดิมครับผม นะครับ แล้วก็ประตูหน้านะครับ 8 นิ้ว standard นะครับ เรียบหรูดูแพงนะครับโสเจ๊งซาวด์ด้านไหนครับพี่น้องระบบฟิวนะครับช็อตตัดมีปัญหานะครับฟิวตัดตรงนี้เลย นะครับ เราต้องมีทุกคันนะครับ เราต้องมีทุกคัน นี่ผลงานจากทีมงานโสเจ๊งซาวด์ครับ ก็คือชุดนี้นะครับเป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ ใส่ก้อนพอนที่หลังนะครับออกไปใส่ก้อนพอนที่หลัง ดาวเพียง 10,000 บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปร ผ่อน 12 เดือนครับพี่น้อง ทุกอย่างหา10คูณ12โสเจ๊งซาวด์จัดให้แจ๋วขอบคุณครับ
This is special perform Mulyo Agung Audio Sound System featuring Obat Ngamuk Musik.
ครับเสียงเต็ม อิ่มทุกจุดครับผม นี่คือสไตล์ของทีม งาน
This is special perform
นะครับโสเจงเศร้าของดีเมืองขอนแก่นครับพี่น้อง
Mulyo Agung Audio Sound System
เป็นไรแล้วครับผมนกฮูกพังงานอีกแล้วโสเจงเศร้าแก้ว
featuring.